วันว่างๆ วันว่างๆ วันว่างๆว่าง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  วันว่างๆ
ตอนนี้ผมอยู่ที่เขากรมหลวงครับ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวครับ บรรยากาศดีมาก มีลิงมาแบบ มากมายครับ แล้วก็ธรรมชาติดีครับ เห็น ทะเลอะไรครับ สวยมากครับ
บรรยากาศที่นี่มันดีมากครับ วิวก็สวยครับ บรรยากาศก็ดีครับ เย็นสบายมีลมธรรมชาติได้ดีครับ ไม่มีขยะอะไรเลยครับ ก็อยากเชิญชวนให้ คนในประเทศไทยนะครับ อยากให้มาเที่ยวที่นี่นะครับกรมหลวงชุมพรครับ ที่สัตหีบนี่ครับ มาเถอะนะครับ มาครับ
ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับของเมืองสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับเดินทางนะครับมาท่องเที่ยวกันนะครับมีจุดชมวิวที่สวยงามนะครับในบนเขากรมหลวงของเรานะครับแล้วก็มาไหว้มาสักการะบูชานะครับองค์พ่อเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับในเมืองสัตหีบนะครับนะฮะอยากให้ทุกท่านมาเที่ยวนะครับในวันหยุดพักผ่อนนะครับมาให้อาหารลิงด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ มาเที่ยวกันครับที่สัตหีบครับ
วันว่างๆ